ชาดกชาติที่153ชลูทปานณชาดก พ่อค้าโลภมากสมพรน้อยปรารถนาผู้ลำผู้ล่อง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยเงินเอ่ยเงินเงินหรือทองไปหาใดหาแนวใดอย่าเบาหุ่ม ลาท่านผู้ฟังลำเอ่ยอย่าไปลักน้อและปนโอ้ยน้องเขาแท้ กาเป็นพ่อน้องเขาแท้ กาเป็นพ่อนอแฟนแฟนโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ โอ้ย ละนาม เอาลามาฟังเรื่องพ่อข้าผู้โลมาเรือลาย คือกายอยู่แยงนั่นแข่งกันดอกสิงใด ยังมีซุ้มไข่ข้านครหลวงกวงใจพากันข้ามป่าไปเขาคอยหน่วยภู ทุนบ่มีกะแม่นกูนั่นไปตั้งดอกเมืองเขา ภูมิลำเนาวังเสียลูกเมียกะวางไว้ ทางชายแดนตอนใต้ในฤดูหน้าแล้งใจ น้ำสิกินหาบ่ได้มันหมดแล้วตั้งแต่มา ข้าละวันพวกพ่อข้าเอาเปลี่ยนแก่ของขายดอกแม่ โอ้ยผ่านดินซ้ายทางหินสั้นถิ่นกันด่านแถม เวไปหากินน้ำน้องใดก็เป็นเป่าโนเมดโน ไปเห็นสร้างบ่อน้อยอยู่เข็มคอยดอกหน่วยภู ทินของไผ่กะบ่ฮู อยู่ใน ป่าแคมนองดอกแม่เอ้ โอ้ยแต่วังของวังวืนกะขาดเกินบ่มีน้ำขุดบ่อลงเป็นสางอยู่หิมทางพอได้ดื่มพอได้ตื่มลงกะบังกะทิ้งใหญ่ดอกยางทางขุดสร้างน้อยห่างห่าง โอ้ยปัดเจอเพชรพลอยนินนี่แล้ว เลยเราพังทลายดินคนหากะจนมางจากขุดดินให้เป็นสางเลยเป็นอ่องบวกบักใหญ่หัวหน้าหมู่มาบอกให้จงเศร้าไว้กะบ่เศร้า ส่วนพญานาคเจ้าผู้คอยอยู่ดอกคอยเหลียว ตายละน้อทั้งเดียวบอนใดกะเพมังคนสั่งมาขุดสางเฮือเนาถัดไล่มุนพญานาคกะแลนวุ่นหามองอยู่บ่มี ถือคนมาปนปีมองเฮาอยู่อาศัย ดอกแม่ โอ้ยทนบ่ไหวกะแผงลิดเป่าลมไม่ดัง เสียงวื้อวื้อให้คนลมไตไปข้ามองอยู่เหลือแต่หัวหน้าหมู่พญานาคนั้นบ่สร้างให้เราได้เต่าเมือง พญานาคนอเสือกะมอบสิ่งดอกพ้อยเพชรทั้งทรัพย์สินเงินทองให้ใส่เกียนเอาเมื่อบาน เขตเป็นเงินกะไหลลานบริการดอกนำส่ง โอ้ย โอ้ยทำนิทานเรื่องนี้ทำนิทานเรื่องนี้สอนในพวกหมู่เฮาทำดีนั่นละเจ้าได้ดีแน่ดอกเกนเด่นทำซัวเป็ดเข็นเคาะสิหอดโตระวังไว้ กัญญานากาลีกัญญานังปาปะกาลีจะปาปะ คำนี้คือทำดีได้ทำซัวได้เด้อคักเท โอ้ยให้จำไว้ แม่นเนเฮาโอ้ยเดินโน โอ้ยโน โอ้ยนาโอ้ โอ้ย โอ้ยลานาม
ชั่ว พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว